สวัสดีค่ะเด็กๆ คลิปนี้มาพบกับคุณครูชะเอมอีกแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยฝนกัน เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ การเกิดฝนนะคะ ฝนเกิดจากการที่น้ำได้รับความร้อนจนระเหยกลายเป็นไอน้ำ แล้วก็ลอยขึ้นไปในอากาศ ไอน้ำจำนวนมากรวมตัวกันเป็นก้อนเมฆ แล้วก็ตกลงมาเป็นฝน การที่ฝนตกนั้นจึงทำให้เกิดแหล่งน้ำค่ะเด็กๆ ของใช้ที่ควรมีเมื่อเวลาฝนตกนะคะ ที่บ้านเด็กๆมีกันไหมนะ เรามาลองดูดีกว่าค่ะว่ามันมีอะไรบ้าง อ่ะ ดูอันแรกเลย ก็คือหมวก สอง รองเท้าบูท สาม ร่ม แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ สี่ นั่นก็คือเสื้อกันฝนนั่นเองค่ะ การปฏิบัติตนเมื่อฝนตกนะคะ เด็กๆ หนึ่ง ควรหลบฝนในอาคารบ้านเรือน ไม่ควรหลบฝนอยู่ใต้ต้นไม้ และไม่ควรอยู่ในที่โล่งแจ้งขณะฝนตก เพราะอาจเกิดฟ้าผ่า สอง นะคะ เมื่อเกิดอาการเจ็บป่วย ควรบอกอาการเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นให้กับผู้ปกครองทราบ เช่น เด็กๆมีน้ำมูก ไอ ตัวร้อน เพื่อให้ผู้ปกครองช่วยเหลือดูแลเราได้ค่ะ ประโยชน์ของฝนนะคะ คนและสัตว์มีน้ำกินน้ำใช้ และต้นไม้พืชผลทางการเกษตรเจริญงอกงามค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะ หน่วยฝน คุณครูหวังว่าเด็กๆจะได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยนะคะ สำหรับคลิปนี้ คุณครูชะเอมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย